สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคน วันนี้มีการแกะกล่อง ASUS Zenbook Pro UX ห้าศูนย์หนึ่ง เจ ดับเบิลยู โดยสำหรับตัวกล่องก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่และดูพรีเมียมหรูหราไม่เบา เมื่อแกะออกมาก็จะเจอกับชุดอุปกรณ์ของแถมที่ติดมาให้บน notebook ไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์ผ้าไมโครไฟเบอร์คู่มือที่รัดสายไฟรวมไปถึงหัวแปรงและ driver จาก ASUS รวมถึงคู่มือต่างๆอีก สาม ชุดด้วยกันสำหรับตัว notebook ขณะที่เปิดตัวกล่องออกมาครับ จะมีถุงผ้าห่ออีกทีนึงเพื่อป้องกันรอยขีดข่วน รวมถึงมีผ้ารองคีย์บอร์ดด้านในอีกด้วย ส่วนการดีไซน์ต่างๆของตัวเครื่อง ASUS Zenbook Pro UX ห้าศูนย์หนึ่ง เจ ดับเบิลยู จากที่ได้เห็นด้วยตาเปล่าและสัมผัสเนี่ยมีความน่าประทับใจมากเลยทีเดียวครับ โดยวัสดุตลอดทั้งตัวจะเป็นโลหะทั้งชิ้นให้สัมผัสที่ดีกว่าและมีความน่าเชื่อถือที่สูงกว่า เช่นกันกับหน้าจอแสดงผลที่ตัดขอบด้วยสีดำและดูไม่หนาหรือไม่บางจนเกินไป แถมได้ภาพที่ขับออกมาได้ฟินกันแบบสุดๆ โดยความละเอียด สี่ เค Ultra เอช ดี บน Panel จอแบบ ไอ พี เอส จัดว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวกันเลยทีเดียวครับ วัสดุบริเวณรอบคีย์บอร์ดและที่พักมือใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมสีเงินตลอดทั้งตัว ส่วนการเชื่อมต่อต่างๆก็ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ โดยน้ำหนักของตัวเครื่องก็ทำได้ดีไม่หนักมากเกินไป ถือว่าพกพาไปไหนได้อย่างดีเยี่ยมเพียง สอง กิโลเท่านั้นเอง แถมยังได้ชุดระบายความร้อนแบบ สอง พัดลมอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวไปข้างต้นครับ เพื่อนๆสามารถหาได้บน ASUS Zenbook Pro UX ห้าศูนย์หนึ่ง เจ ดับเบิลยู สนนราคา สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนการรีวิวฉบับเต็มก็รอติดตามทาง notebookspec ดอท คอม กันได้เลยครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube กันด้วย สวัสดีครับ